มหาแดงแค้นจอกอ โลว่าพ่อแม่มายาม จักสิมาตายหยังอังอุลากะใจยุ่ง ย่านคนกรุงเนาะเขารู้ พ่อแม่กูอยู่บ้านนอก บ่เคยบอกให้ทราบล้วน คันเขาฮู้กะนึกอาย คือสิรูปขี้ลาย กายกำดำหมองเด่นนอ โอ้โหย ย่านเขามองทางเสียเบียแท้นอกูนอ ว่าแล้วว่าหายวือว่ากึ่งตาใส เธอนี่ใส่บ่ได้เน้นบ่าบ่ละอา รู้หรือไม่ว่าข้ากำลังวุ่น คันว่าหนักบอกให้เขาเซา พักอยู่กุฏิเณรพุ้น ข้อยนี่สูนคันมาโยง ยามมงคลบ่พ้นผ่าน เป็นเจ้าการแทนแท้ ประเดี๋ยวแย่แขกสิเห็น แขกบ่ทันวางเว้นเต็มอยู่จังเน้นพบ แขกผู้ดีมีครบอย่าให้มาเด้อน้อย อดสาคอยวันหน้าสิพามานั่นจังแม่น ห้ามขึ้นมาเหยียบแป้นกระดานพื้นสิหม่นหมอง เป็นพ่อแม่พี่น้อง เป็นพ่อแม่พี่น้องก็ตามสร้าง อย่ามากวนสวน เขาไปเซาพักอยู่ที่ศาลาน้อย